こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับโอเคครับก็อย่างที่เห็นในปกคลิปนะครับวันนี้เราจะมา 1-1 กับแข็งแกร่งฟลอเรนติโนอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณต้นนะครับเป็นถึงอดีตกอเลียสด้วยนะครับแล้วก็ Top Challenger of Valor นะครับ top 100อยู่อันดับที่30นะครับค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์มากๆเลยนะโอเคครับก็ฝากช่องด้วยนะครับไว้ไปดูแบบ วิธีการลำหรือช็อตลำเพลินๆนะครับได้ที่ TikTok .topflorentino นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีแต่คลิปสนุกๆนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันในเกมกันเลยครับ ส่วนตัวผมคิดว่า 1-1 กับ Florentino ควรที่จะออกตัดเลือดเป็นชิ้นที่4นะครับในโหมด 1-1 นะครับเพราะว่าตังมันค่อนข้างที่จะไวเราควรที่จะรีด damage ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตามที่เคยบอกไปนะครับเราควรที่จะเคลียร์ creep ก่อนนะครับเวล2ก่อนเนาะแต่คือ creep แมตช์เนี่ยมัน2ตัวมันก็เวล2แล้วนะครับ โอเคผมจะตายไหมเนี่ยโอเคครับเราก็กดเลนเขาก่อนเลยโอเคครับก็ประมาณนี้กดเลนได้ ก่อนเขาเวล2นะครับถ้าเขาเวล2ก็ เจอกัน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 ในป้อม โอเค <laughs> นี่ยืนด้วย <laughs> เขาบอกว่าออกมาดิออกมาดิ ใจเย็นนะครับใจเย็น <laughs> ค่อนข้างที่จะน่ากลัวโว้โว้ใจเย็นใจเย็น โอเคครับเราพยายามยืนให้ได้ creep เลยนะครับเอาชิบหายละ1ล็อกโอเค ล็อกเอคิวโอ้ไม่ตายชิบหายละ เรียบร้อยแตกไป1นะครับ <laughs> แตกโคตรไวเลย1นาทีเองจบละ ก็ตี stack ในป้อมนะครับเราสู้ไม่ไหวครับเนี่ยของผมตามแล้วผมสู้ไม่ได้ชิบหายแล้ว stack กดล้างด้วยว่ะ โอเค <laughs> ผมว่าผมตายว่ะชิบหายละ อ๋อเขาไม่มีปลาดอกเหรอ โหหรือว่าเขาอ่อนให้วะ <laughs> จบละ เมื่อกี้ผมคิดว่าผมตายแล้วนั่นน่ะ อย่าเอาป้อมผม ใจเย็นใจเย็นเนี่ยเราพยายามหลบดอกเขานะครับโอ เค คือฟอร์เรนเป็นตัวที่ลำในป้อมแบบ ไดป้อมได้นะครับยิ่ง1-1ป้อมมันไม่แรงเหมือน3ทางเนาะมันไดสบายเลยนะครับในป้อมอะ ชิบหายละถอย ถอยเมื่อกี้เหมือนโดน cancel ด้วยนะไปสั้นแฮะ โอเคครับ ยังพอได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ โอเคครับเราไม่ควรที่จะสู้กับฟอร์เรนที่มี Purify กับล้างนะครับ เพราะฉะนั้นควรหนีนะครับหนีแบบหนีเลย แล้วผมโดนตบแน่เลยว่ะใจเย็นโอ้โหปลาดอกว่าวอย่างนี้เจอกันเจอกันเคลียร์ creep เสร็จแล้วรีบกลับนะครับ <laughs> เราพยายามเช็คนะครับว่าเขามีดอกไหมมี ulti ไหมคือเวลาฟอร์เรนลำอะ ถ้าลำโดนฮีโร่ skill ดอกเขาจะ cooldown นะครับเนี่ยถ้าเขาลำ creep อะ skill มันจะไม่ cooldown เห็นไหมตอนเนี้ยเขาไม่มี skill นะครับ ผมเข้าได้นะโอเคล็อกสวยชิบหายเขามีล้างว่ะล็อกอันเอคิวได้อยู่มั้ง ยา <laughs> โอเค เหมือนเขาพลาดนะครับเหมือนเขาจะเก็บดอกไม่โดนนะถ้าเมื่อกี้เขาเก็บดอกโดนเมื่อกี้ผมอะล่วงแน่ๆนะครับ แต่ตังผมตามอยู่500นะครับโอเคเคลียร์ wave นี้เสร็จแล้วกลับกัน ครับเขายังตายอยู่นะครับ โอเคมาแล้วจ้าโอเคครับเขาลำ creep นะโอเคครับเขาไม่มีดอกนะตีได้ครับ ปาดอกผมละ ulti โอเค skill 1นะครับโอ้โหโอ้ผมมันตายว่ะ เฮ้ยเขาดอกโอ้โห เขาดอกว่าวพอดี <laughs> ถ้าเมื่อกี้ไม่ว่าวคือผมแตกอะแตกชัวร์100%นะครับ เกือบไหมเมื่อกี้ผมขี้แตกด้วยนะครับเป็นขี้ขาวอะถ้าขี้ไม่แตกเขาก็ไม่ตายนะครับช็อตเมื่อกี้ โคตรโหดเลยโอเคครับก็มาเคลียร์ creep ก่อนเนาะ โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> ขออนุญาตติดป้อมนะครับรู้สึกน่าจะมี Purify กับล้างแล้ว กับผมขอไม่สู้ โอ <laughs> เคครับเคลียร์ creep ชุบชอบชุบชอบถอย โอเค เนี่ยนะครับ ควรถอยนะครับ <laughs> เมื่อกี้เขาก็ดอกว่าวเหมือนกันนะครับ โอเค โอ้มาแล้วชิบหายแล้ว เขากดล้างไปแล้วนะโอเคล็อกได้ครับ ulti แต่รู้สึกเขาจะหนาๆแฮะ โอ้โหใจเย็นอุ้ยตายเนี่ยผมตายเนี่ย เขามีตัดเลือดแล้วนะครับผมยังไม่มีเลย โอเค ล็อกโอเค ล็อกอีกทีนึงนะครับโอ้ผมตีเขาไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ โอเคผมได้ตัดเลือดแล้วนะ กลับดีกว่า ผมโดนลำชุดเดียวน่าจะตายนะครับ โอ้เขาออกชิวอัพลอด
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
มหาเทพกับคุณฟอเรนซี่นี่ไม่ได้ออกของแบบนี้นะครับ
そんな絶対の善悪
เขาออกเป็นเน้น damage ไปเลยนะครับ
人間には決められない。
แบบลำผมชุดเดียวตายอะ <coughs> แต่คุณต้นเขาออกเป็น Shield of Loss ฮะ โอเคครับ ต่อไปน่าจะขึ้นทอยนะครับ เพราะว่า ผมลองไปถามเขาแล้วนะว่า
俺が今ここにいる理由だからだ。
ทอยเนี่ยกันอเลนได้จริงเหรอนะครับ คือมันกันได้นะครับ เขาบอกว่าเหมือน damage อเลนจะเป็น damage เวทออกมาแบบมากกว่า damage กายภาพนะครับ อันนี้คือทางเขาบอกมาเนาะ
人間の一番強い力だ。
ส่วนตัวก็คิดว่า เวลาออกเวททำไมมันแรงกว่าปกติใจเย็นๆเนอะ โอเคเขาเข้ามาแล้วล็อกขา ไม่มีล้างเหรอ อุ้ยไม่โดน ผมว่าผมตายว่ะหนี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 แต่ของผมเริ่มมีแล้วนะ ผมยังสู้เขาแทบไม่ได้อะ โคตรเก่งดูดิ
刃に込められたものは
7 นาทีแล้วยังคิวเป็นแค่คนละ2ตัวเอง
相手の魂。俺はそう信じる。
ใจเย็นใจเย็น โอ้ฮิวหนึ่งไม่โดนด้วย ล็อกไม่โดน ผมว่าผมตายว่ะ ต้องหนีนะครับ โอเค ตาย ตาย แตก สวย <laughs> ก็ ลำอย่างโหดเลย ไม่ใช่อะไรนะครับ เมื่อกี้เขาเก็บ Purify ไว้ใส่ผมนะครับ เมื่อกี้ ไม่ Purify ก็ล้างผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ 2 อย่างนี้แหละ คือพอผมล็อกเขาปุ๊บเขาจะกดล้างนะครับ คุณต้นเป็นคนเดียวที่ผมไม่สามารถกด ulti เปิดได้นะครับ เพราะว่า ถ้า ulti เปิดไปยังไงเขาก็ล้างได้นะครับ คือเขามีล้าง2ต่อแล้วเขาใช้ item เป็นนะครับ
お前のためなら
ดูดิเขาออก item แบบ
何度
ไม่เหมือนใครเลยนะครับ แล้วแปลกด้วยแล้วแบบ กดผมได้สุดยอดอะ ใครว่าอเลนชนะแบบกลางเกมถึง late game นะครับ ผมว่าคนนี้แหละ <laughs> มาลบคำนั้นแหละ ลบคำสบประมาท โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กดล้างแล้วโอเค skill ว่าวแต่เขามีดอกนะครับ อ้าว ดอกว่าวอย่างนี้ เสร็จ ตูม ตูม <laughs> เมื่อกี้ถ้าเขาดอกไม่ว่าวผมตายนะครับ แน่นอน เราควรที่จะ คิดนะครับ ทิศทางว่าเราจะพุ่งไปทางไหนนะครับ เมื่อกี้คือเขาดักทางไปตรงที่ผมจะกลับบ่อนะครับ ก็เลยปาไม่โดนนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ น่าจะได้ป้อมนะครับ <laughs> ขอป้อมคืนแล้วกัน เป็นคนที่ของผมเต็มแต่ผมกดเขาไม่ได้นะครับ เป็นคนที่โคตรเก่งอ่ะ คือแบบพอผมเจอคุณต้นเนี่ย ผมไม่กล้าบอกเลยนะว่าฟอร์เรนจะแพ้ท้ายเกมนะครับ เพราะว่า ท้ายเกมเขาก็ยังกดผมได้นะครับ เป็นคนที่ skill play สูงมากเลยนะ เป็นถึงอดีตกอเลียสนะครับ คือ โหดโหดอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ผมสู้ไม่ได้เลย ถ้าผมไม่ติดป้อมแล้วเขาไม่เข้ามาในป้อมเมื่อกี้ผมก็แพ้นะครับ
ここにいる理由だから。
จริงๆถ้าจบคือเขาจบผมได้แล้วแต่คือเรานัดกันเป็น10ตัวไงครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เราพยายามอย่า ulti เปิดนะพยายามล็อกให้เขาเสียล้างสักครั้งก่อนนะครับ โอเคเขาเสียล้างไปแล้วนะโอเคล็อกสวยน่าจะตายครับ damage มันแรงจริงนะครับเนี่ยผมมีตายเกิดละ ผมก็คุยกันนั่นแหละว่าออกตายเกิดได้ไหมนะครับก็ออกได้ปกตินะครับ
相手の魂
เขาขาย2 อย่างแรกเขาจะออกอะไรวะ <laughs> เป็นริวอะ
俺はそう信じる。
เอาละ damage เริ่มมาละผมโดนชุดเดียวผมหายแน่เลยวะ โอเค เขาจะออกอะไรวะชิ้นที่2 <laughs> ไม่รู้นะครับเขามีน่าจะมีตังออกแล้วมั้ง ล็อกขาโดนนะครับ โอ้โหแรงจังวะเฮ้ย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  ชิบหายแล้วผมตายปะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้ยลงไปลูกพ่อโอเคเคลียร์ creep นะครับ
人間の一番強い力。
<laughs> โอเคครับได้ออมิอาร์มแล้วผมเปลี่ยนตายเกิดเป็นออมิอาร์มนะ โอเคตีเปิดนะครับ อ๋อเขาไม่มีล้างแฮะตาย โอเคครับเราจะ ulti เปิดได้ก็ต่อเมื่อนะครับ1นะครับเขาไม่มีล้างนะครับ มีแค่ข้อเดียวเท่านั้นคือไม่มีล้างนะครับ ไม่เอา โอเคครับก็ตอนที่เขาไม่มีล้างนะครับ
俺たちの愛する
เรากด ulti เปิดได้แต่เขามีล้างนะครับคืออย่า
生身の人間
ulti เปิดนะครับเพราะว่ามัน
そんな絶対の善悪
จะไร้ประโยชน์นะครับเพราะว่า เรา ulti เขาหลบได้อยู่นี่นะครับหลบล็อกเราได้อยู่ดีนะโอเคผมรอเขาเลยผมรอกด
人間には決められない。
ulti ใส่เขาเลยนะครับ ulti เปิด โอเคถึง ล็อกขานะครับเห็นไหมเขาไม่มีล้าง สวย คือ Purify มันค่อนข้าง cooldown นานครับประมาณนี้นะครับคือถ้าเขาไม่มีล้างหรือไม่มี Purify นะครับเขา ตัวเราชนะนะครับเพราะว่าแค่เราล็อกขาเราก็ตัวเรามันได้เปรียบอยู่แล้วครับมันไม่ใช่ตัวที่จะแบบ
俺が今ここにいる理由だからだ。
มาถ้าผมไป1-1ฟอร์เรนกับเขาผมโดนยับแน่ๆถ้าเล่น20ผมก็คง20-0อะ โดนเขาตบ20-0แน่ๆ <laughs> คือตัวนี้เรามันคนละ skill เนาะ
刃に込められた
ก็ประมาณนี้นะครับ
相手の魂
ยิ่งเรา late ด้วยเราแรงแล้วคิดดูดิขนาด late อย่างเงี้ยผมยังตึงอ่ะคือเขาเล่นโคตรเก่งอ่ะ
俺はそう信じる。
เรียนที่เปิดนะครับ skill หนึ่งก่อนรอล็อกขานะครับ โอ้ยชิบหายละ โอ้โหโคตรแรงเลย <laughs> โคตรแรงเลยผมโดนกี่ดอกเนี่ยผมโดน2ดอกวะชุบชับชุบชับโอเคครับ เนี่ยเขาก็ยังไม่ออกมานะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่มี Purify กับล้างเขาจะไม่สู้นะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีล้างล็อกผมมันก็สู้ยากนะครับโอเคเนี่ยผมล็อกตูม คือเมื่อกี้เขาปาดอกเป้าด้วยนะครับเขาน่าจะเลือกที่จะไม่กด Purify มั้งกับล้างครับ <laughs> เพราะว่า คือกดไปยังไงก็ตายนะครับเพราะว่าเขาปาดอกเป้าหรือเปล่านะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าผิดก็ขออภัยนะครับโอเคครับ โอเคตีเปิดนะ ล็อกเขามีล้างว่ะชิบหายแล้วโอเคล็อกได้ทีนึง โอ้โห ล็อกแล้วไง <laughs> ลำยับเลย เก็บครบทุกดอกเลยนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมโดนยับเลย โอ้โห 7-6 โคตรสูสีอะเพื่อนๆดูดิ สูสีโคตรๆอะขนาดตัวเขาเสียเปรียบนะครับ คือเขาเล่นโคตรเก่งอะจริง ผมบอกเลย เล่นเก่งมากๆเลยนะครับคนเนี้ย
何度だって。
โอเคครับ ไฟนี้เราซ่าได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่มีล้างเนาะ ไม่มีล้างเราสู้ได้นะครับ เราล็อกขาเขาเขาก็ไม่ได้ล้ำละ
刃が込められたもの、
โอเค
相手の魂に届く。
รอล็อกตรงดอกเขาก็ได้นะครับ
俺はそう信じる。
ปึ๊บนั่นนะ <laughs> รู้ว่าผมจะล็อก ผมรอล็อกนะครับ โอเค คลิปหมดนะครับ ไปดีกว่า โอเค
人間には決められない。
เฮ้ย โอ้โห ผมล็อกว่าวอ่ะ ชิบหายละ ได้อยู่ ได้อยู่อะไรล่ะ หายละ โอเค <laughs> เนี่ยนะครับ คือผมล็อกว่าว2ทีเลยนะ แต่คือ damage เราแรงโคตรๆอ่ะ โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย แค่ ulti ลงมาเลือดก็หายแล้วนะครับ ไม่แพ้หรอก
そんな絶対な像
นายกดได้ขนาดนี้คือสุดยอดมากแล้วครับ ลำโคตรโหดเลย
人間には決められない。
ผมโคตรชอบเลยครับ คือสุดมากอ่ะ คือคิดดูดิของผมตันมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่แบบยังสูสีอ่ะ คือสุดยอดมากอ่ะ
考えることは
โอเค โห
人間の一番強い力だ。
แรงว่ะ ปุ๊บ ผมล็อกโดนนะครับชิบหายแล้วเขากดล้าง
どんな
ตายว่ะ จวก <laughs> โอเคครับ เขาใช้ล้างไปแล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ
相手の魂に俺がいる。
ตอนนี้ มีแค่ตอนนี้เท่านั้น ล็อกขา อ๋อเขายังมีล้างว่ะ ชิบหาย ล็อกโดนนะครับ เรียบร้อย ตุ้ม <laughs> คือตัวเรามันแรงเวอร์นะครับ อันเลนมันแรงเกิน แรงโคตรๆอ่ะ แค่ ulti ลงมาเขาก็แทบแบบจะตายแล้วเนาะ ถ้าผมมี AQ อีก <laughs> นานมาก นานจริงๆ ว้าว <laughs> นี่ถ้าไม่ว่าวผมก็คงแตกแล้วแหละ
それだけが。
ผมไม่รู้นะครับว่า ปลาดอกมันขัดอันติได้ไหม ถ้าขัดได้คือแบบเท่อะเท่จัด แต่วงผมน่าจะไกลกว่า skill ปลาดอกเขาครับ
過程こそが重要なんだ。
คิดว่านะ โอเค
考えることは
ล็อกขาสวยเขามีล้างว่ะ
人間の一番強い力。
สวยครับ ไม่มีล้างละ
どんな日の夜も
ล็อกขานะครับ ตูม โอ้โห ผมก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ผมก็ถามไปกี่ตัว เขาบอกว่าแล้วแต่ผมเลย ผมชิล โอเคครับ งั้น 12 ตัวเนาะ
ことだけが
โอเค กดดันนะครับ เมื่อกี้เขากด Purify ไปแล้วเขาไม่มีนะครับ
俺が今ここにいる理由だからだ。
อันติในป้อมได้เลยเนี่ย โอ้โห เงี้ยว <laughs> แมวร้อง แมวร้อง ไป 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 เจ้าแมวน้อย ครับ
俺たちもあいつらも
โอเค
生身の人間なんだ。
โอ้ผมล็อกว่าวอ่ะโอเคล็อกได้อยู่ ulti ตายผมมาตาย โอ้โหตูม โคตรแรงเป็นไงเขารู้ระยะ skill เราแล้วด้วยนะครับคือโคตรโหดอะ เมื่อกี้แบบ perfect ทุกอย่างเลยเขาฆ่าผมได้นะครับโอ้โหตึงโคตรโคตรตึงจริงๆโอเคครับเขาก็ไม่มี Purify แล้วเนาะโอเคเขาไม่มีล้างเราควรที่จะรีบบวกน่าจะดักพุ่ม เรียบร้อย ล็อกขามีล้างว่ะ โอเคล็อกสวยครับปาดอกว่าว เขาปาดอกว่าวถ้าเมื่อกี้ไม่ว่าวเมื่อกี้เขาลำผมตายเนี่ย แต่คือผมล็อกขาเขานานเกินอ่ะ ใช่ไหมคือถ้าเขาไม่มี Purify หรือล้างนะครับเขาสู้ผมไม่ได้นะแต่ถ้าเขามีนะคือเฉพาะคุณต้นเลยนะครับคือถ้ามี Purify กับล้างนะครับผมแตกชัวร์ 100% นะครับเขาสู้ผมชิวๆเลยนะเขาฆ่าผมได้ชิวๆเลยโอเคครับถ้าเราจะเล่นก็ต้องเล่นตอนนี้ครับตอนที่เขาไม่มี Purify นะครับผมเหลือตัวสุดท้ายแล้ว แต่เขาอาจจะพลิกมาชนะผมก็ได้นะครับ <laughs> ulti โอเค เขามีตายเกิดว่ะ โอเค สวย หายแล้วผมต้องตีสู้นะครับ <laughs> กดไอคิวก่อนเลยฟัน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 โอเค เกือบ เอ้ยผมออกไงทีนี้เขียวแล้วกัน โอ้
込められた相手の魂。
GG ครับ good game มาก good game มาก bye พี่ bye bye ครับโอเคครับเกมฟอร์เรนแข็งแกร่งกับ Allain แข็งแกร่งก็จะประมาณนี้นะครับคุณต้นได้เปลี่ยนความคิดผมเลยว่าฟอร์เรนแบบสู้ Allain ท้ายเกมไม่ได้นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับสำหรับคุณต้นคือสู้ได้ชิวๆนะครับถ้ามีล้างนะ <laughs> ผมก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับเกือบร่วงเหมือนกันถ้าไม่ได้แบบ skill โกงๆ ulti โกงๆของเจ้าตัว Allain มาเนี่ยผมก็แพ้ชัวร์ๆเลยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นนะ โอเคก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับคุณต้นก็ฝากช่องคุณต้นอีกทีนะครับคือจุด topflorentino นะครับใน TikTok เนาะโอเคครับก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับไฮไลท์ฟลอเรนติโนแข็งแกร่งนะครับคือสุดมากๆครับลำโหดจริงๆนะครับคนนี้ของจริงเลยผมบอกเลยดูโปรไฟล์เขาปัจจุบันดิ นะครับอันเลนประเทศบัตประเทศ <laughs> win rate ยังสวยอะ เป็นไง800เกม 92% นะครับ โคตรสุดอะฟลอเรนติโนก็ win rate โคตรสวยเลยนะครับ 76.9% สุดจริงๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Different songs that I've learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.